คืออย่างนี้คือ
สดมากสดมาก
งานนี้เป็นงาน
เป็นเมดเล่เป็นเมดเล่
พิเศษมากเลยนะครับผม
เออ
พิเศษมากครับ
เพราะว่าเรา หนึ่งไม่ได้ซ้อมกับนักดนตรีนะครับผม
ครับ
ครับผม
สองสารภาพกันตามตรงเวลาผมไปโชว์ผมไม่ได้ร้องข้อ2กัน
อ่า
เพราะฉะนั้นตะกี้พอถึงข้อ2ครับทุกคนจะมองหน้ากันเลิกละ
เลิกลักเริ่มลักแล้ว
ใคร
ร้องไงวะ
ร้องใครร้อง
ใครร้องดีวะ
แต่ไม่เป็นไรนะครับสุดท้ายทุกคนเห็นไหมครับว่าเราก็สามารถจบได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะฮะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับเราจะเดินไปด้วยกันนะฮะ
โอ้โหทำไมจบสวยขนาดนี้
อ้าว
ทำไมพระเอกอะ
แน่นอนไงครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะลงไป
เข้าสู่แคมเปญเราเหรอ
พระเอก
เราจะไปด้วยกันไงครับขึ้น
ครับ
ครับ
ให้ตรงลงให้เป๊ะเละตรงกลางไม่เป็นไรนะครับผม
ถูกต้องฮะ
ถึงเราจะร้องมั่วแต่ว่าเรารู้กันด้วยใจนะฮะผม
ถูกต้องครับผมโอ้โห
ครับผมโอ้ย ไม่ต้องโปรโมทเขาขนาดนั้น
ครับผม
อ่านเห็นอยู่นะ
แล้วพอเราเริ่มร้องงงๆเราจะหันไปหานักดนตรีแล้วทำหน้าเครียดๆนะครับเหมือนเขาเล่นผิดแต่เปล่านะฮะเขาเล่นถูกหมดเลยนะครับแต่เราร้องผิด
อย่าโยน อย่าโยนครับโยนให้น้องเขา
อย่าโยนอย่าโยน เอาเป็นว่าเดี๋ยวอีกสัก2เพลงได้ไหมฮะเดี๋ยว 2เพลงเรายาวไปเลยกันนะครับ
โอ้โห โอ้โห
นะฮะก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราขยับจังหวะกันนิดนึงเพราะว่าตอนนี้คิดว่าทุกคนตอนนี้ลมพัดเย็นมากอาจจะคิดว่าอาจจะต้องขยับร่างกายให้เกิดอุณหภูมิร้อนขึ้นมาบ้างนะครับ
ครับผม
โอ้
ผม
พึบพับพึบพับหน่อย
เหรอ
ยังไม่พออีกอะนะฮะ
ตรงนี้เย็นเหรอ
ครับ
หมายถึงอยากให้ข้างล่างใช่ไหม
เออ
ครับผมอ่ะขยับจังหวะสักนิดนึงแล้วกันครับ
ครับผมเพลงนี้ใครโยกพวกเราเสียไฟได้โยกไปด้วยกันนะครับเพลงนี้
ทีนี้สำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะครับไม่มีแฟน มีใครที่ยังโสดอยู่บ้างขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
ยกมือนะฮะ
เสียงคนโสดหน่อย
โอ้สุดยอด ต้องช่วยกันร้อง
แต่แต่แต่
สองมือ สองมือ
แต่
Shake it down.
ลืมตามากับความผิดหวังอยู่คนเดียวมันอย่างเดิมซ้ำๆเพลงน่ารักมากเลยเนี่ยชีวิตที่กำลังพัง โอ้
โอ้ย
ย
ออกไปก็เจอแต่คนซ้ำๆคุยกับใครก็เจอแต่คำย้ำๆไม่ได้เป็นคนร้ายแต่โดนกระทำทุกคน
ว่าอย่าง
มาด้วยกันมา
เต้นด้วยเหรอ
ขอเสียงคนโสดหนึ่งที
ตั้งเลย
คนเดิมแล้วก็ไม่เคยรักแก คนเดิมแล้วก็ไม่เคยงอแง
เนี่ย
กลับอยู่อย่างนี้ไม่มีใครแคร์
โอ้
ไม่แฟร์
ออกไปก็เจอแต่คนซ้ำๆคุยกับใครก็เจอแต่คำย้ำๆไม่ได้เป็นคนร้าย
แต่โดนกระทำ
โอ้ย
นับนิ้วมือจนไม่ ฉันรออยู่
ค
คราวนี้ทุกคนเดี๋ยวเราโยกไปทางเดียวกันนะโยกไปทางเดียวกัน
ช่วยเต้นหน่อยช่วยเต้นหน่อย
โอ้ความรักไปโกรธอะไรฉันมา
ผิดตลอดเลย
ทำไมไม่เคยมาหาให้ฉันได้กอดไว้ No no ความรัก โกรธฉันสักที ได้โปรดมาตรงนี้และพาให้มาพบสักครั้งได้ไหม ทุกคนครับท่อนต่อไปครับ ทุกคนมือขึ้นมามือมา
One two three เป็นธรรมดาที่มีความรักโลก ที่ไม่รู้ว่ารักโลก โลก ถ้ากลับมาไม่เจอคนอื่นเขานอนด้วยกันลำพังแต่ฉันที่ยังนอนละเมอทำไมคนบนฟ้าว่าฉันดูแข็งแรงนะ เพราะความรัก
มาช่วยกัน
เปลี่ยนที่บ้าง
สุดยอดแล้วฮะ
อยู่จงโดดเดี่ยว ฉันรออยู่ที่นี่นะ ทำไม ความรักไปโกรธอะไรฉันมา ทำไมไม่เคยมาหาให้ฉันได้กอดไว้ No no ความรักอยู่โกรธฉันสักที ได้โปรดมาตรงนี้และพาให้มาพบสักครั้งได้ไหม
ธรรมดาของคนที่มีความรักโลกโลก ฉันก็ไม่รู้ว่ารักโลกรักโลก ถ้าฉันกลับมาไม่เจอคนที่เคยนอนด้วยกัน
ทำไมคนบนฟ้าว่าฉันดูแข็งแรงนะ ความรักที่ไหมที่ไหมที่ไหมให้คนนั้น
โอ้โห เหมือนเคยซ้อมกันมาเลยนะฮะ
เพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายนะครับผมเพลงสุดท้ายนะครับเป็นเพลงที่ทำให้
สุดยอด